แก๋งผักกาดใส่จิ๊น ว่าแก๋งจิ๊นใส่ผักกาดฮู้คาบนี่ ก็ว่าซื้อผักกาดมาเถิงสองมัดแล้วนะ ยังบ่แป้จิ๊นเตื้อแน่ แต่ก็บ่เป๋นหยังครับเนาะ คนมักจิ๊นมันต้องเน้นจิ๊นหลายอยู่แล้ว จะหื้อซื้อผักมาหลายแต่จิ๊นก็บ่แม่นห้อมแม่นฮ้อยมันก้าเนาะ <laughs> มันต้องจิ๊นมันกา มา อันวันนี้แลงนี่แก๋งผักกาดใส่จิ๊นหื้อกำ ก่อนอื่นเลยผมจะปาไปต๋ำน้ำพริกมันเหียก่อน มันก็จะมีหอมเตียม หอมแดง ข่า จะไคร้ แล้วก็พริกแห้งครับเนาะ กันว่าต๋ำไปสักจ๋ำล่ำแล้วนะ เฮาจะใส่กะปิตวยก้นไปหื้อสักเกิ่งจ๊อนเนาะ ก็ว่าคนใดจะใส่จ๊อนก็ได้นะ แล้วแต่ปริมาณผักปริมาณจิ๊นตี้เฮาเตรียมไว้อะนะ เนี่ย ถ้าต๋ำเลียกต๋ำแหลวล้ำเหลือเนาะ ต๋ำหมอกปอฮ้ายปอดีปอละ แล้วก็กำนั้นนะ เฮาจะเอาพริกตี้เฮาต๋ำละไว้ตะกี้นี่ ลงมาคั่วมาจ่าวในน้ำมันในหม้อขางนี่มันหอมๆ เขียวๆ หื้อก่อน กันว่าพริกว่าหยังมันสาบแตงดังแล้วมันก็ เฮาก็เอาจิ๊นเก่าๆ เฮาน่ะ จิ๊นแลๆ มันๆ เนี่ยนี่ เอาใส่ลงไปคั่วตวยเลย แล้วก็กำนั้นก็เติมน้ำล้างครกน้ำบ่าดายสักหน้อย ไปใส่หลายเตื้อนะ น้ำบ่าดายนี่ บึดน้ำในผักมันจะออกอยู่ครับเนาะ กันว่าน้ำมันเดือดมันหยังแล้วก็ยอกเลย บิดตบบิดตบนี่ หยิบใส่หยิบใส่ได้เลยนี่ ผักกาดขิวเฮานะ ก็ถ้าบ่มีผักกาดขิวผักกาดขมจะนี่ ก็ใจ๊ผักกาดกวางตุ้ง ปูเขียวหางดอก ผักกาดดอกอะนะ ได้เหมือนกั๋น มา กันว่าผักมันเริ่มยุบเริ่มยอบแล้วนะ ก็มาปรุงรสได้เลย ก็จะใส่ผงปรุงรส ชูรส แล้วก็น้ำฮ้าสักหน้อยเนาะ สามอย่างนี้นะ ปรุงรสนะ แล้วก็สุดท้ายก่อนตี้จะปลดหม้อขางนะ เฮาจะอ่อยใบบ่ากิ้วหื้อสักหน้อย แล้วก็เป๋นผงๆ ดำๆ นั่นบ่ใจ้พริกไทยดำเขาเนาะ นั่นเป๋นหยัง แก่นหอมป้อมกับมะแข่นต๋ำสูนกั๋น มาอุยหน้าได้เลย หอมแน่นอน กำนั้นก็ตักใส่ถ้วยใส่จ๋าน พริกแห้งจี่นี่ ยองหน้าสักสามหน่วยสามแก่นนะ ไว้กับเนาะ มา กำนั้นก็อัญเชิญข้าวนึ่งฮ้อนมา ก็จิน้ำจ้ำน้ำหื้อก่อน แล้วก็นี่ๆๆ แมคโครจูนมาจะนี่ แล้วก็พริกแห้งนะ พริกแห้งยองหน้าหื้อหน้อยนะ ปัดโต้ <laughs> เออ เน็ตแต๊คาบนี่